สวัสดีครับ ผมนายรัฐภูมิตั้งภูมิจิต และนาย Sarawoot Songsaeng วันนี้เราจะมานำเสนอในหัวข้อการศึกษารูปแบบของจุดควบคุมภาพที่มีผลต่อความถูกต้องของแผนที่ จากการรังวัดด้วยอากาศยานไร้คนขับ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีระ ลาภิศชยางกูล เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา ในส่วนของบทนำ ในอดีตได้มีการนำใช้เทคโนโลยีแบบดั้งเดิมเข้ามาใช้ในการรังวัด ซึ่งในปัจจุบันและในงานวิจัยนี้เราใช้เทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับ โดยมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่ต่ำ ระยะเวลาในการรังวัดที่น้อย และที่สำคัญคือมีความถูกต้องและแม่นยำสูง โดยการรังวัดด้วยอากาศยานไร้คนขับ เป็นการรังวัดแบบ Photogrammetry ซึ่งต้องใช้จุดควบคุมภาพเพื่อใช้เป็นจุดอ้างอิงตำแหน่งจากภาพที่ไม่ทราบพิกัดให้ตรงกับจุดควบคุมภาพที่ทราบค่าพิกัด นอกจากนั้นการรังวัดด้วยเทคโนโลยีนี้ยังไม่มีรูปแบบและจำนวนของจุดควบคุมภาพที่ให้ค่าความถูกต้องที่ยอมรับได้จากการรังวัดบ่อฝังกลบขยะมูลฝอย สำหรับวัตถุประสงค์ของงานวิจัย 1. เพื่อศึกษารูปแบบการวางจุดควบคุมภาพที่เหมาะสมในการทำแผนที่บ่อฝังกลบขยะมูลฝอยด้วยอากาศยานไร้คนขับ 2. เพื่อศึกษาจำนวนของจุดควบคุมภาพที่มีผลต่อความถูกต้องในการทำแผนที่บ่อฝังกลบขยะมูลฝอย พื้นที่ที่ศึกษาเราจะศึกษาบ่อฝังกลบขยะมูลฝอยแบบเทกอง เทศบาลนครนครปฐม มีพื้นที่ประมาณ 38 ไร่ ลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่ลาดชัน วิธีการดำเนินการในส่วนของวิธีการนั้นมีอุปกรณ์คือจุดควบคุมภาพ หรือ GCP จุดตรวจสอบหรือ CP และการรังวัดภาคพื้นดินจะใช้ RTK GNSS ยี่ห้อ High Target รุ่น V100 และโดรนที่เราใช้เป็นประเภท Low Cost UAV ยี่ห้อ DJI Phantom 3 Professional สำหรับซอฟต์แวร์ที่ใช้คือ Agisoft PhotoScan Professional เวอร์ชัน 1.4.4 วิธีการดำเนินงานแบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอน คือ การเตรียมการก่อนออกภาคสนาม การทำงานในภาคสนาม การประมวลผล และการวิเคราะห์สรุปผลข้อมูล การเตรียมการก่อนออกภาคสนามนั้นเป็นการวางแผนลักษณะการบิน โดยจะกำหนดเงื่อนไขดังนี้ ในการส่วนทับซ้อนส่วนหน้าหรือ frontal overlap เท่ากับ 80% ส่วนทับซ้อนส่วนด้านข้างหรือ side overlap เท่ากับ 75% และมี ground sampling distance เท่ากับ 5 เซนติเมตรต่อพิกเซล สำหรับการทำงานในภาคสนาม การวางตำแหน่งของ GCP นั้นจะวางให้ครอบคลุมพื้นที่โดยมีทั้งหมดรวมกัน 36 จุด และในการหาพิกัดของ GCP และ CP จะใช้ RTK GNSS ในส่วนของการบินเราจะใช้แอปพลิเคชัน DJI Go 4 ในการควบคุมการบิน ในการประมวลผลข้อมูลในขั้นตอนที่ 1 คือการนำเข้าข้อมูล ทั้งภาพถ่ายทางอากาศและค่าพิกัดของตำแหน่ง GCP และ CP จากนั้นมาทำการประมวลผลข้อมูล โดยแบ่งออกเป็น 2 section คือการศึกษารูปแบบการวางของ GCP โดยมีทั้งหมด 6 รูปแบบ คือ แบบขอบ แบบส่วนกลาง แบบมุม แบบแบ่งครึ่ง แบบไขว้ และแบบกริด จากนั้นเราจะนำรูปแบบที่ดีที่สุดมาทำการ vary จำนวนตั้งแต่ 4 ถึง 16 จุดในขั้นตอนที่ 2 ในการวิเคราะห์ผลข้อมูล เราจะใช้การวิเคราะห์หาค่าความคลาดเคลื่อนเชิงตำแหน่งของ GCP และ CP โดยวิธีการ Root Mean Square Error เพื่อปรับแก้ค่าพิกัดของจุดควบคุม และจะใช้มาตรฐาน ASPRS 2014 ในการเปรียบเทียบ โดยผลลัพธ์นั้นจะแสดงออกในหน่วยของพิกเซล
ผมนาย Sarawoot Songsaeng จะพูดในส่วนของการวิเคราะห์และอภิปรายผลการศึกษา จากผลการศึกษารูปแบบการวาง GCP ที่เหมาะสมในพื้นที่การศึกษาพบว่า ความถูกต้องในแนวแกน x และแกน y ของ GCP และ CP แต่ละรูปแบบ มีเพียงรูปแบบการกระจายตัวแบบขอบและแบบกริดที่ให้ความถูกต้องยอมรับได้ ในขณะที่ความถูกต้องในแนวแกน z ของ GCP และ CP มีเพียงรูปแบบการกระจายตัวแบบกริดเท่านั้น ที่ให้ความถูกต้องยอมรับได้ เมื่อพิจารณาความถูกต้องรวมทั้งหมดของทั้ง 3 แกน โดยรูปแบบการวางตำแหน่ง GCP ที่แตกต่างกัน ไม่ส่งผลต่อความถูกต้องของการ Georeferencing เนื่องจากทุกรูปแบบมีความถูกต้องของ GCP ที่ใกล้เคียงกัน สอดคล้องกับงานวิจัยอื่นที่ได้ทำการศึกษา แต่ยังมีงานวิจัยที่ไม่มากนักที่ทำการศึกษาความถูกต้องของ CP ดังนั้นงานวิจัยนี้จึงเพิ่มการตรวจสอบความถูกต้องของ CP เพื่อบ่งบอกความถูกต้องของการทำแผนที่ พบว่ารูปแบบที่ต่างกันของการวางตำแหน่ง GCP นั้น ส่งผลโดยตรงต่อความถูกต้องของ CP อย่างเห็นได้ชัดเจน เมื่อนำความถูกต้องของ GCP และ CP เปรียบเทียบกับมาตรฐาน ASPRS 2014 สามารถระบุความถูกต้องในแนวราบและแนวดิ่งได้ โดยความถูกต้องในแนวราบที่พิจารณาจาก 3 หลักเกณฑ์ดังนี้ ซึ่งงานวิจัยนี้โฟกัสบนงานที่มีความถูกต้องสูงสุด สำหรับความถูกต้องในแนวดิ่ง จะแบ่งจากระดับความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นในแนวดิ่ง จากผลการจำแนกระดับคุณภาพ ความถูกต้องของแต่ละรูปแบบเปรียบเทียบกับมาตรฐาน ASPRS 2014 โดยความถูกต้องในแนวราบของ GCP ทั้งแกน x และแกน y ทุกรูปแบบ เป็นงานที่มีความถูกต้องสูงสุด ในขณะที่ความถูกต้องในแนวราบของ CP ทั้งแกน x และแกน y มีเพียงรูปแบบการกระจายตัวแบบขอบและแบบกริดเท่านั้นที่เป็นงานที่มีความถูกต้องสูงสุด เช่นเดียวกับความถูกต้องในแนวดิ่งของ GCP ที่ให้ระดับความถูกต้องในแนวดิ่งอยู่ที่ 5 เซนติเมตรเท่ากัน และเมื่อพิจารณาความถูกต้องในแนวดิ่งของ CP นั้น รูปแบบการกระจายตัวแบบกริดให้ระดับความถูกต้องในแนวดิ่งมากกว่าแบบขอบ ดังนั้นจึงสามารถสรุปได้ว่า รูปแบบการกระจายตัวแบบกริดให้ความถูกต้องในแนวราบและแนวดิ่งดีที่สุด เมื่อได้รูปแบบที่ดีที่สุดแล้ว จะทำการปรับลดจำนวน GCP เพื่อลดขั้นตอนและระยะเวลาในการทำงาน โดยความถูกต้องของ GCP ในแกน x และแกน z ตั้งแต่ 6 ถึง 16 จุด เป็นงานที่มีความถูกต้องสูงสุด ในขณะที่แกน y ตั้งแต่ 4 ถึง 14 จุด เป็นงานที่มีความถูกต้องทั่วไป หรือสรุปได้ว่าจำนวน GTP เท่ากับ 16 จุด ให้ความถูกต้องของ GTP สำหรับการ Georeferencing ที่สามารถนำไปใช้ในงานที่มีความถูกต้องสูงสุดได้ ต่อมาเป็นความถูกต้องของ CP โดยในแนวแกน x แกน y และแกน z ตั้งแต่ 8 ถึง 16 จุด เป็นงานที่มีความถูกต้องสูงสุด หรือสรุปได้ว่าจำนวน GTP ที่น้อยที่สุดเท่ากับ 8 จุด ให้ความถูกต้องของ CP ที่สามารถนำไปใช้ในงานที่มีความถูกต้องสูงสุดได้ เมื่อนำความถูกต้องของ GTP และ CP ที่จำนวน GTP เหมาะสมที่สุด มาจำแนกคุณภาพระดับชั้นความถูกต้อง เปรียบเทียบกับมาตรฐาน ASPRS 2014 โดยคุณภาพความถูกต้องของ CP ที่ 8 จุด เป็นงานที่มีความถูกต้องสูงสุด และมีมาตราส่วนของแผนที่เท่ากับ 1 ต่อ 300 ในขณะที่ระดับความถูกต้องในแนวดิ่งอยู่ที่ 10 เซนติเมตร และมีระยะห่างของเส้นชันความสูงเท่ากับ 30 เซนติเมตร คุณภาพความถูกต้องของ GTP ในการ Georeferencing ที่ 16 จุด เป็นงานที่มีความถูกต้องสูงสุด และมีมาตราส่วนของแผนที่เท่ากับ 1 ต่อ 300 ในขณะที่ระดับความถูกต้องในแนวดิ่งอยู่ที่ 5 เซนติเมตร และมีระยะห่างของเส้นชันความสูงเท่ากับ 5 เซนติเมตร ดังนั้นงานวิจัยนี้จึงสรุปผลการศึกษาว่า การวางตำแหน่งของ GTP ด้วยรูปแบบการกระจายตัวแบบกริดให้ความถูกต้องในแนวราบและแนวดิ่งดีที่สุด จำนวน GTP เท่ากับ 16 จุด ให้ความถูกต้องของ GTP สำหรับการ Georeferencing ที่สามารถนำไปใช้ในงานที่มีความถูกต้องสูงสุด จำนวน GTP เท่ากับ 8 จุด เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดที่ให้ความถูกต้องของ CP สำหรับการนำไปใช้ในงานที่มีความถูกต้องสูงสุด และความหนาแน่นของ GTP ที่เหมาะสมสำหรับพื้นที่การศึกษาเท่ากับ 7,562.50 ตารางเมตรต่อจุดควบคุมภาพ อีกทั้งการใช้ Low Cost UAV สามารถให้ประสิทธิภาพในการนำไปใช้ในงานที่มีความถูกต้องสูงสุดสำหรับการทำแผนที่ได้ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนองานวิจัยไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ